ผมCAPTAIN ROMEนะครับ คนชอบพูดชอบคุย วันนี้ขอคุยเรื่อง ลึกๆของสันดานคนนิสัยคนนะครับปัจจุบันนี้คนหลอกคนมันมีมากครับ นะโดยเฉพาะนะครับใช้วาจาในการต้อนคน นะทำให้หลงเชื่อทำให้เข้าใจเชื่อนะครับแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์นะครับแล้วก็มีผลสรุปสุดท้ายก็คือ เจ็บ นะครับ เปิดนะครับเปิดให้เห็นตัวตนเห็นไพ่ ว่า จบแล้วสำหรับนั้นไพ่ที่ถืออยู่คือไพ่อะไรอันนี้คือการเปรียบเทียบ นะครับ นะครับคนอันตรายนะครับเพราะมีความฉลาดมากกว่าสัตว์ประเภทอื่นนะครับสปีชีส์ของสัตว์ประเภทอื่นเนี่ยคนเนี่ยสุดยอดแล้วความคิดเนี่ยสุดยอดแล้วครับ แล้วยุคปัจจุบันนี้ความจริงใจหายากมากเลยไม่เหมือนยุคสมัย ผมตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้วครับสมัยก่อนนะครับความจริงใจมีสูงนะครับเชื่อถือได้ยุคนี้สงครามน้ำลายเยอะสงครามประสาทก็เยอะนะครับสงครามจิตวิทยาก็เยอะนะครับพาคนไป นะครับลงเหวก็เยอะด้วย นะครับมีหลายคนนะครับพอรู้จักกันนะครับตอนแรกเป็นมิตรเป็นโอ้โหเป็นเพื่อนซีเพื่อนตายเพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันเขาหลอกใช้ได้เขาใช้ได้ผมเองเคยโดนเลยนะครับเจอเพื่อนแต่ละคนไม่ว่าเป็นอดีตข้าราชการนะครับ ผู้คุมผู้ต้องขัง นะครับอดีตนะครับ รุ่นพี่นะเคยเที่ยวแต่เมาเหล้าหรือ สนุกสนานสมัยผมรุ่นๆนะครับแล้วเพื่อนบางคนนะครับอยู่โรงการถ่ายภาพด้วยกัน ตอนพึ่งผมได้ผมใช้งานได้ โอ้โห เรียกผมเต็มที่ใช้ตลอดนะแต่พอเราจะ ยื่นมือเข้าไปขอความช่วยเหลือ บุยๆครับ อ้างโน่นอ้างนี้อ้างนั่นนะครับเราเจ็บเขาไม่เจ็บกับเรา ผมเป็นคนที่ตรงรักเพื่อนรักฝูง แต่ที่ไหนได้โดนหลอกใช้ล่าสุดนะครับ บ้านสสนะเขตบ้านผมได้คนหนึ่ง หลอกใช้เหมือนกันนะครับ เขาได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็จบนะครับคนหลอกคนหลอกประชาชนเพื่อนยังหลอกได้ประชาชนก็หลอกได้ นะครับ มีหลายคนนะครับ หลอกใช้งานหลอกอะไรนะครับ ผมนะ ไม่มีแค่หมดตัวให้เพื่อนฝูงได้แต่บางคนนะ เงินนิดหน่อยนะครับ ตามหลอกตามหลอนคนเราคำว่าเพื่อนคำว่ามิตรนะครับ เงินพวกนี้ซื้อใจกันได้มากมายไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ที่ตัวเองภาพลักษณ์นะเป็นคุณหญิงคุณนาย คนร่ำคนรวย แต่เงินพันเดียวโอ้โหนะครับ ตามทวงตามอะไรผมไม่เข้าใจ ผมนี่มีแค่หมด นะครับคนเดี๋ยวนี้หลอกลวงกันเยอะอย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะครับผมอย่าไปดูหนังแล้วไปอินกับหนังเกินไปไปดูภาพยนตร์อินกับภาพยนตร์กันไปเขาแต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมานะครับดูเนื้อหาจริงๆอย่าไปใช้ความรุนแรงกันใช้เหตุและผลกันคนหลอกคนมันเยอะนะครับยุคนี้ก็ดูๆกันไปแล้วกันคุยเล็กคุยน้อยก่อนไม่ได้คุยกันตั้งนานสวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับ